เฮ้ย ทะเลแสนกว้างใหญ่คุณผู้ชมฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของฉันเองนะคะ ดิฉันมีชื่อว่ามิสบัมบี้ซึ่งฉันเนี่ยเป็นแม่ของบักหำฮักจูเนียร์แล้วก็เป็นภรรยาของบักหำฮักนั่นเอง ฉันก็จะออกตามหาลูกแล้วก็ผัวที่มันหายตัวไปนะนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยก็ต้องไปหาสัตว์เลี้ยงของฉันก่อน ซึ่งสัตว์เลี้ยงฉันก็เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผัวมันฝากไว้นะฮะ ผู้ชมท่านไหนนะครับกำลังมองหาร้านเติม Robux rate สุดคุ้มเนี่ยผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับ Crystal Shop นั่นเอง ทางร้านเนี่ยมีบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server แล้วก็ ไอ ดี Pass นะครับที่สำคัญนะครับทางร้านเนี่ยยังมีบริการ gift item map Blox Fruits King Legacy แล้วก็ map ต่างๆอีกมากมายเลยนะครับและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหา ไอ ดี ไว้เล่นสัก ไอ ดี หนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตันหรือว่า ไอ ดี เทพเนี่ยทางร้าน Crystal Shop ก็มีนะครับเท่านี้ยังไม่พอนะครับเพราะว่าทาง Crystal Shop เนี่ยยังมี Roblox code มาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code นะครับก็สามารถมาสุ่มมาเลือกซื้อมาใช้บริการกันได้เลยนะครับและแอดมินเนี่ยก็ยังบริการดีแล้วก็ตอบแชทไวมากๆเลยนะครับเพราะงั้นอย่าลืมนะครับ Crystal Shop ไหนอะสัตว์เลี้ยงฉันอยู่ไหน ฉันเจอแล้ว นี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงของฉันเองมีนามว่าลืมชื่อมาก็ดองกีเลยดองกีเออโอเค
ที่
สัตว์เลี้ยงของฉันมีชื่อว่าดองกีนะฮะเพราะว่ามันเป็นทั้งหมาแล้วก็เป็นทั้งลิงนะครับก็เอามารวมกันกันเป็นจาก monkey กับ dog รวมกันเป็นดองกีและในครั้งนี้เราก็จะออกเดินทางอีกแล้วนะคะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยต้องการที่จะเห็นลูกแล้วก็ผัวของฉันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าจะไม่ผิดเนี่ยลูกของฉันมันออกเดินทางไปกับท่านผู้เฒ่านะคะแล้วไอ้ดองกีมันทำอะไรในน้ำ
เรื่องจริงเลยผมไม่ได้ชื่อน้องกีนะ
ดองกีนั่นแหละดีแล้วดีไม่เป็นปุ้งกีก็ จริงนะ
เออมันมันแปลกๆอ่ะชื่อมันไม่
เฮ้ยเจ้าดองกีเจ้าดูนี่สินี่ใช่เพื่อนของเจ้าหรือเปล่า
ไม่อันอันนี้มัน
สายพันธุ์เดียวกันเลยนะเหมือนกับอังกอร์
เออ ทำได้พันเนี่ยมันดักใจยังไม่ได้ต้องมาเล่นบทหมาเนี่ย
เอ้ยเจ้าดองกีเจ้าดูดิมันมีควันด้วยเรือลำนั้นมีควันด้วยเหรอวะโก้ อะพี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเรือลำนั้นมันมีควันด้วย
นี่ผลเอาน้ำมัน
อ๋อผลเงาเฮ้ยไอตัวนี้แหละที่มันกำลังจะลวนลามฉันตอนที่ฉันเข้าเซิร์ฟมาใหม่ๆอ่ะนะไอตัวนี้แหละคุณดองกีไปจัดการมันเลย
น้ำมัน ดับ โอ้โห เอาจมน้ำตายเลยเลย
ก็ ตั้งชื่อขึ้นมาใหม่ดิขอขอชื่อแบบเท่ๆดิก็ที่เท่ๆอ่ะ
ก็ก็ทีมนี้ไง
เฮ้ยทิมมี่เห็นไอ้คนนี้ไหมทิมมี่
ว่าไงเจ้านาย
ดิฉันต้องการผลไม้ปีศาจนะทิมมี่
เราสามสิบห้านาทีเดี๋ยวผมไปปล้นให้ด่าหมาตัวเองนะ
มากากากไม่มีประโยชน์เลยไม่มีประโยชน์อะไรเลยในตอนนี้เนี่ยดิฉันก็ได้ทำการให้ทิมมี่เนี่ยไปฆ่าผลไม้ปีศาจมาให้ดิฉันเอ้ยทิมมี่กลับมาแล้วมีผลไม้ปีศาจหรือเปล่าทิมมี่
ครับมีครับเจ้านายมีครับเอาเป้า
ยอดเลยเอาก็เอาฮะทิมมี่ทิมมาให้ดิฉันเลยทิมมี่
เอาไปเลย
ได้แล้วนะฮะผลของดอนั่นเองนะฮะผลดอผลประตูนะฮะอย่าคิดลึกนะฮะผลดอดิฉันก็ชอบดอเหมือนกันนะมาถึงผลปีศาจอ่ะเออเอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยกินผลปีศาจที่มีชื่อว่าดอเข้าไปเลยละกันนะฮะเพราะว่าดิฉันเนี่ยชอบกินดอ เหลืองเหลืองไม่พักเอาล่ะดิฉันมี skill เดียวนะทิมมี่เปิดประตูกลับไปที่เกาะแรกให้ดิฉันดิเดี๋ยวดิฉันจะไปฟาร์มยังไงล่ะทิมมี่เออ เอ้ยออกได้ดิฉันออกได้โอ้โหสุดยอดเลยทิมมี่เป็นการ warp ที่ดิฉันเนี่ยสามารถรีตัวได้นะมันโจมตีแบบมันโจมตีแบบรวบไหม
ติ๊กก่อน
skill แรกเนี่ยฮะมันแบบหรือว่าเลือกแค่ทีละตัวทีละตัว
รวบรวบไม่รวบ skill เดียว
โอเคงั้นก็ดีดดีดเออนั่นแหละดีมาก ดีดดีดดีดอีกตัวหนึ่งดิเออดีดดีดนะ นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงรับ quest ก่อนแล้วอีกตัวหนึ่งหายไปไหนล่ะทิมมี่เฮ้ยมันอยู่ตรงที่ขายผลไม้อะเห็นปะ นั่นอะ
เอ้า
มันเนียนมันเนียนมันรู้ไงมันกลัวก็โกโก้กลัว
ว่ากัน เก็บตัวนี้ก่อนเอามาโอเค
โอเคโอเครวมรวมมา
มันจะไม่รีเหรอ
ไม่รู้ว่านี่ไงทีละตัว รัดเวลอีกเหมือนเดิมแน่เลยดูจากทรงละ นี่ไง โอ้โห มีผลระเบิดไหมตอนนี้ผลระเบิดขายไหม <laughs> เอาด้วยนี่ผลระเบิดไหมเฮ้ยผลระเบิดขายแต่ห้าพันไม่มีตังค์ โอ้ยชีวิตฉันต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้อีกแล้ว
เออนะ เฮ้ย ถ้าจะมี skill สองเดี๋ยวก็รู้
มันรวมนะมันรวม
ถ้ามี skill สองเดี๋ยวก็รู้เลย
มันรวมมันรวมนะมันรวมนะ
รวมรวม skill สองมันรวม
มันรวมมันรวมโอเคโอเคมันรวมนะ
เออมันรวมเลย
สุดยอดเลยดิฉันจะไม่ทนดิฉันจะใช้ดาบ <laughs> ดิฉันจะไม่ทน
จะไปปาดคอ จะไปปาดคอนั่นแหละผัวผัวเจ้านาย
นี่ easy bro นี่ไงมันสบายขึ้นเยอะเลยทิมมี่ รู้งี้นะใช้ดาบเฮ้ย โอ้โว้โว้โว้ ไม่ต้องฟาร์มกันละ <laughs> ไม่ต้องฟาร์มกันละมาทางนี้มาทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอ๊ะโอโอคนนี้ โลกสามนี่
ทางนี้มาทางนี้มันตามไหมไม่ตามเออว่าเท่มากไหมวะอย่าลืมไปนะว่าพี่ยังเชื่อมกับรหัสลักอยู่ <laughs> พี่สามารถมาได้ทุกเมื่อเพราะฉะนั้นวันใดที่ข้าหมดความอดทน
เฮ้ยพี่ ถ้าจะไปฟาร์มอะฟาร์ม skill อะเราใช้ผลฟาร์มดีกว่า
ใช่เออนั้นเลยเออถ้า
เฮ้ย มี skill
รัดเวลล่ะถ้ารัดเวลล่ะคือพี่จะไปรัดเวลไงประเด็นก็คือควรอัพอะไร
เอาหัวใจไปก่อน
หัวใจจะมีดวงเดียวอยู่กับบักน้องตัวเขียวที่โลกสามอีก quest เดียวเราก็จะเปลี่ยนเกาะได้แล้วนะทิมมี่
ได้เลยพร้อมยัง
เดอะเจเนี่ยจะสั่งสอนไอ้พวกโจรกากๆพวกนี้ให้ดูนะว่าโจรสลัดกับโจรป่าเนี่ยมันเป็นยังไงนี่นะ นี่
ชุดกับโจนป่า
เป็นไง เรียบร้อยตอนนี้เจสามารถเปลี่ยนเกาะได้แล้วทิมมี่เออเอาง่ายๆคือเดี๋ยวเราก็คอยใส่โค้ด restart เอาเออตอนที่เราเนี่ยกำลังจะไปรัดเวลนะฮะโอเคนะคะดีนะคะนะครับไม่ใช่นะฮะ
ลุกลุก
ลุกไปว่าดู
นี่
อ๋อเฮ้ย นี่ไงเขาเรียกว่าข้ามมิติ
ขับเรือข้ามมิติอะอันนี้ไง
ไอ้โก้ดูนี่ดิผลทรายกำลังวางไข่ในน้ำ <laughs> ก็ปกติหมามันวางไข่ในน้ำไหม ก็เราลงไปในน้ำดิจากนั้นก็จะเป็นการวางไข่ในน้ำเลยรู้ป่ะเอาละเดี๋ยวเราไปตีกอริลล่าเลยนะครับแล้วเราก็จะไปวันรัดเวลเหมือนเดิมไปดีดหัวโลนเลย
เนี่ยเอาเอาเอาตีไหนนี่
กอริลล่าไง
เอากอริลลาเลยเหรอ
เวลสิบห้ารับ quest กอริลล่าได้ไม่งั้นพี่คงไม่ตีมันเวลสิบห้าหรอกดี ปิดปิดแล้วดาบดาบดาบเจ้าได้อัพบ่
อัพดิทำไมอ่ะ
เออ ตอนแรกนึกว่าไม่ได้อัพว่าจะให้ตีไงเอาละยิงมันเลยสองทีรีบยิง
ไม่เลือดมันลดแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ เลือดมันลดแล้ว
นี่ไงนี่ไง โอ้ตัวนั้นอ่ะดิฉันอยากจะฟันมันมากเลยตัวที่มีชื่อว่าอังกอร์
นี่ใครเกลียด ยังยังบูลลี่ฉายาผมไม่ไม่ไม่เลิกเลย
อังกอร์ช่วยเป็นสายฟ้า นี่ไงดิฉันใช้ซูซุยงบน้อยได้ด้วย
เออเนี่ยอันนี้อีกเท่าไหร่
ฝึกไว้ฝึกไว้เดี๋ยวมีคอยใช้ไงเออ เอาล่ะต่อไปเนี่ยดิฉันก็สามารถตีอังกอร์ยักษ์ได้แล้วนะ
อีกเท่าไหร่เนี่ย เอาตีได้หรอเอาผมฆ่ามันตายแล้ว
น่าเกลียดว่ะอังกอร์เอาล่ะดิฉันจะลองแบบสู้กับมันดูนะนี่ไง
ปวด ไม่ได้ทำว่าแก
เฮ้ยง่ายนะเนี่ยไม่ได้ยากที่อีกทีหนึ่งก็
ตูน ตูบิด
ติมี่
ประตูมัน
เฮลมีบรีด
ประตู
นี่ไงโอ้ไม่ได้เปิดเคาน์เตอร์ไม่รู้เลยว่าตีโดนไม่โดน
ไม่เอาประตูไม่เอา
เอ้ย
ไม่เอาประตูบิดหัวนะ
เออ นี่นี่
ไป
ดีดดีดมันดีดดีดมันหน่อยดีดมันหน่อย ดีดดีดมันดีดมันที่หนังติ๊กดีดเออนั่นแหละ
อย่า
นี่ไงเฮ้ย
น้องหมาน้องหมาอุตส่าห์ช่วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยโก้มีคนมาฆ่ามัน
เฮ้ยเร็ว เร็ว
เฮ้ยไม่ตาย ตายแน่เลยพี่ตายแน่เลยเออ โก้โก้ฆ่าดิฆ่าเลยฆ่าเลย เออได้อยู่เรียบร้อยนะคะตอนนี้ดิฉันก็ได้มาแล้วสำหรับเลเวลแต่ว่ายังไม่ถึงสามสิบอ่ะนะถ้าเราเนี่ยถึงสามสิบดิฉันก็จะเปลี่ยนเกาะไปที่เกาะวอเตอร์เซเว่นอีกแล้ว
ไม่ใช่บากี้
ไม่เอาเกาะบาร์กี้ก็ดูสภาพพี่ดิ
เฮ้ย ดูโลเกีย
โลกังตีไข่มันก็
แล้วแล้ว
นี่ไง
เฮ้ยเก็บสองอ่ะ
เก็บหมดตี้
แล้วเนียนเป็นไรของมันเนี่ย
โคตรเท่เลยครับพี่โอ้โคตรโคตรเท่เลยครับพี่
เอา เอา เจ้านายลืมลืมเสียงตัวเองไปแล้วเหรอ
โคตรเท่เลยครับพี่เฮ้ยเออลืมลืมลืมโคตรเท่เลยค่ะพี่รีไม่โคตรเท่เลยค่ะเดี๋ยวหนูเนี่ยขอเซ็ตหยอดหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเปิดมันเปิดมันเปิด ใครก็ได้หาน้ำมะนาวให้พี่ทีหาน้ำมะนาวให้ทีไม่ใส่ฮาคิละสู ใส่ฮาคิแล้วก็ต่อมันสักทีนึงดิลองดูว่ามันสะเทขนาดไหนมันหนีนะมันหนีนะถ้าโก้ฆ่าไม่ได้ขอให้โก้เป็นทิมมี่ตลอดชีวิตเอาเอา เอา นี่คือ คนที่มีค่าหัวยี่สิบเจ็ดล้าน
เฮ้ยหมา ไม่
อ่าก็อยากเป็นหมาใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวขอโค้ด restart หน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมาอีกแล้วนะจัดการมันโชว์หน่อยน้องหมาไปกัดไข่มันไปเลยร้องด้วยร้องด้วยทำเสียงด้วย สุดยอด เดี๋ยวเราใส่โค้ด restart ก่อนนะคะ แล้วคอยไปตีบอส ไม่ใช่บอสดิ แล้วคอยไปที่เกาะวอเตอร์เซเว่นเปิดเปิดไปเลยก็ได้นะ เปิดเลย เปิดเลย ดิฉันอยากไปแล้ว ฉันอยากจะไปเซตหยอกมันบนเกาะนั้น เปิด เปิด เอาละและในตอนนี้ดิฉันก็ได้ทำการใส่โค้ด restart เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดิฉันก็จะอัพเป็นในเรื่องของผลปีศาจดีไหม
ไม่
ไม่ดี
ไอ้ดีดิครับแล้วแล้วแต่เลยครับแล้วแต่เลย
เอาไม่เป็นไรโค้ด restart มีสองอัน ใช่ปะถ้าจะไม่ผิด โอเคเปิดประตูไป
น่าจะ
เอาละอ้าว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  น่าเกลียดละ จังไรแล้วก็
เฮ้ยบอสเกิดนะบอสเกิดนะ
บอสเกิดแล้วไงตีไม่ได้ ไปเดี๋ยวเปิดประตูแล้วไปที่วอเตอร์เซเว่นดิ เอาให้ถูกนะเอาให้ถูกไม่งั้น
เราจะเรียกผมอะไรกันเนี่ยเราจะเรียกชื่อผมยังไงกันเนี่ยเนี่ย
ไม่งั้นอดข้าว นอนนอกบ้านนะ นอนนอกบ้านนะ
มันชื่ออะไรเนี่ยไปดู save ดิ save ดิ save save
แน่นอน
ฮะ ฮะ แต่บอกไม่เกิด
ไม่เกิดเหรอ
ไม่เกิด
เราตีแป๊กๆนึงนะมันก็เกิดแล้ว
มั้ง
โอเค อัพผลปีศาจเลยนะ เรามาดูกันดีกว่าว่า damage จะรุนแรงแค่ไหน ชีวิต ชีวิตข่อยสิต้องมาเจออะไรอย่างบ่มีวะ จริงๆเรื่องผลระเบิดมันน่าจะมีประโยชน์เยอะกว่านี้เยอะเลย
เออ อ่ะอ่ะมันจะ เท่าไหร่พี่ damage รวมๆที่พี่ตีมันอ่ะ
damage ของอะไร
ของผลอ่ะ
ผลเนี่ยแหละประมาณร้อยสามสิบก่อนเดี๋ยวดูใหม่แป๊บนึง ร้อยเก้า
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ว้าอืม
คำแรกเลย
เฮ้ยโอ้ยทำเป็นเล่นน่ะ มันก็แรงนะโก้เอ
เท่าไหร่อ่ะ
อ
มันตอนนี้เท่าไหร่แล้วมัน
skill สองใช้ห้าสิบมาร์ท โอเค
เออนั่นแหละ เท่าไหร่แล้วตอนนี้
ต่อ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  skill สองน่าจะเปิดประตูแล้วก็หนีบใช่ปะถ้าจะไม่ผิด
ใช่มาดีปะเนี่ยปืนที่มันช่วยง่ายกว่าเยอะ
ตีมัน โอ้ปืนพิษเดี๋ยวมันก็เผลอลั่นทำมันตายอ่ะ พี่ว่าน่าจะใช้ปืนใหญ่น่าจะคุ้มกว่าเยอะ
อ่า
เอ้ย นี่อ่ะ จุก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  เอ้ยจุกจุก
อ่ะตีตีตีเท่าไหร่เท่าไหร่
นี่ไง
เท่าไหร่แล้ว
เรียบร้อย สามสิบแปดสามสิบแปด
เท่าไหร่แล้ว ยังไม่ห้าสิบหรอ
มามาเตอรี่อ่ะสามสิบแปดใช่ยังไม่ห้าสิบเลย น้อยๆมากๆเฮ้ยโดนล้านแน่เลยดูมันกระโดดอย่างกับผีกองกอยอ่ะฆ่ามันบ่ฆ่าบ่เออนั่นแหละ
ไม่มีคนมาเหรอ ตายตายแล้วตายแล้ว
เหลือแต่ศพ
เหมือนกันว่าเอ้ยคนนี้มันไม่ตันมาอยู่สามนี่
นี่ มันต้องกำลังด่าเราอยู่แน่ๆเลย nice combo <laughs> มันมาดูข้างหัวโก้ไง มาดู combo ของยี่สิบเจ็ดล้านเขาทำไง
หมากัดมั้ง
เฮ้ยเอ้ย <laughs> combo หมากัดหมาฟัดหมาเหวี่ยง
จอร์ดไอ้พี่ จอร์ดกับเปียกหมาวัดหน้าเซเว่นนะ
<laughs> ก็ ฝากถึงไอ้จอร์ดหมาหน้าเซเว่นนี้ก็
เออเปียกหมาวัดนะ
เอ้ย mastery พี่สี่สิบเจ็ดละ อีกสามอัน จริงๆ ถ้าบอสเกิดแล้วน่าจะได้เลเวลประมาณเจ็ดสิบเราก็จะไปตีเอเนลได้ไง แต่ว่าอันนี้คือแบบดูเอาแล้วกันสภาพ
เฮ้ยพี่ไอ้ skill ไอ้ skill S มันก็ทำสร้าง damage นะ
ไม่มี skill mana หมด นี่
เออ
อู
เอาเท่าไหร่พี่เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
้ เอาเลเวลสักเจ็ดสิบไปตอนนี้พี่หกสิบละ
อุ้ยมาแล้วแค่บอกคืนแล้วโทษทีโทษที
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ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 ดาบชูซุยงบน้อย อีกอีกนานแน่เลยว้า ดูดินี่ไม่ทันเปิดประตูเลยมันก็เคาะแล้ว
ระดับผลประตูฟาร์มอะ
ชีวิตพี่ทำไมต้องมาจมปัก
มอน
ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยวะ จริงๆนะ
มอนผมจะ
คือแบบพี่กะจะไม่ทำเมียมันแล้วเว้ยแต่สุดท้ายก็ต้องมีเมียมันตามมาไม่งั้นก็คงจะสงสัยว่าบักหำฮักจูเนียร์เกิดมาได้ไงใช่ป่ะและสงสัยใช่ป่ะว่าผมสีทองมาจากไหนนี่ไงเอามาจากแม่มัน damage กังกังกำกำ นี่เคาะแม่อีกรอบ
มามามา พี่ทำ damage ไปพอเลย
อุ้ย damage ร้อยแปดสิบ
เทมันตรงน้ำอะ ประตูดอคู่อะพี่ดอคู่
ดอก็ชอบดอคู่ไหม
เดี๋ยวดอคู่ไว้พี่
เอ้ามันระเบิดเอ้า เฮ้ย
อุ้ยเกือบ
ต้องต่อเลือดไปทีละนิดทีละหน่อย เออนั่นแหละ
ประมาณเท่าไหร่มันประมาณเท่าไหร่อ่ะผมเดาเท่าไหร่เนี่ยผมจะได้ฆ่าพี่ไง
ไม่รู้ว่าน่าจะเหลืองๆเลยอะสายเหลืองก็ชอบไหมล่ะ
อี
เตะตูดมัน
เอียนเหลืองอะ
เตะตูดมัน ว้า นี่ไง คอมบูด
มันเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้ย
ผมฆ่ามัน
ก็ เชื่อพี่ฆ่ามัน ฆ่ามันเดี๋ยวนี้ ฆ่ามันเลยฆ่ายังเอ้ยได้โอ้โห
เพื่อน เดี๋ยวมา
นึกว่าซิบได้เสียแล้วแต่ว่าของนี่ก็ไม่ได้เลยนะไม่ได้ของเลยดิฉันก็ต้องขอบิดแต่เพียงเท่านี้นะคะเพราะดิฉันเนี่ยไม่สามารถทนทุกข์ทรมานกับโลกอันโหดร้ายนี้ได้ไว้ดิฉันอยากจะตามหาผัวดิฉันจะกลับไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะโอเคเดี๋ยวดิฉันเนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ใครชอบฝากกดไลค์ดิฉันด้วยไว้เจอกันจุบมัว
ดูดิ นะ